เนี่ยมันจะเป็นตัวล้างค่ะ
อือฮึ
เนี่ยค่ะ มันออกเลย
โอ้ยอย่างนี้ออกงี้เราก็ไม่ต้องทรมานนาน
เอาแล้วพี่ไปอยู่ไหนล่ะคะ
โอ้ย
มีคนแนะนำถ้าไม่แนะนำก็พี่ก็จะไม่รู้อะเนาะ
อืม
โอ้ลบเกลี้ยงเลยว่ะ นึกว่าลอกหนังออก
อะไรนะคะ
อืม
ก็ออกแล้วค่ะ
อ๋อ
ถ้าจะให้เนี้ยบเนี่ยมาประมาณ20 วันเนี่ยเอามาให้เก็บคราบนะคะคราบสีที่หลงเหลืออยู่อะค่ะ
อืม
เอามาล้างอีกทีนึงถามว่าเขาเจ็บไหมเขาก็มีนิดนึงถามว่าหนูล่ะถ้าจะให้ชาเลยก็ได้แต่ว่าเนื้อผิวเราจะไม่ค่อยสวย
อืม
ถ้าจะให้สวยเนี่ยต้องกึ่งชา
อย่างนี้แหละทนได้อยู่เอา
แล้ว ค่ะเพราะหนูเสร็จแล้วไง
ลบออกได้นะ
ถ้า ใช่เพราะบางคนเนี่ยใช้ยาชามากๆเนี่ยหนูบอกได้เลยว่าใช้เวลาในการล้างสีนานมากเพราะเนื้อผิวเรามันคือยาชานะกว่ามันจะเข้าไปในผิวเนาะ
อืม
เนี่ยเสร็จแล้ว
เราไปพุทธิศักดิ์ไม่ไปหรอกแค่40,000เอง
เนี่ยค่ะ อะไรนะคะ เคยถามเหรอคะ
นะ
หมายถึงยังไงคะ
ผมไปถามพุทธิศักดิ์อ่ะ
เขาบอกเท่าไหร่
40,000
โอ้ยของหนูแค่นี้เองต่อหนูเนาะนะจริงๆให้หนูเยอะๆก็ดีนะ
นายเคยไปถามเหรอพี่หน่อย
นะ
เคยไปถามเหรอ
เพื่อไม่ได้ฟัง
อ๋อนึกว่า
ที่เดอะมอลล์
เลเซอร์เหรอคะ
เลเซอร์มั้ง
เนี่ยออกเลย
อ๋อแสดงว่ามีคนจะให้เองพาไปไง เดี๋ยวไอ้
อืม